ค่ะวันนี้
เดี๋ยวเห็นหนังโป๊กู
เกมโต
อ่าชุมนุมรักไทยของเรานะคะจะพาเด็กๆท
เกมเดี๋ยวโหลดเกมให้
เดี๋ยว
ำ ถาด
ถาด
เออนี่แหละ
ใบตองนะคะอ่าอ่าถาดใบตอง
โอ้ เกมโคตรสนุกอ่ะ
อ่าซึ่งทำจากใบตองแล้วจะได้นำไปใช้ประโยชน์ในการวางพวกอ่าใส่พวกขนมพวกพวงมาลัยอะไรเนี่ยค่ะ
ถอนการติดตั้ง เล่นยัง โล เล่นยัง
อ่าวิธีทำอันแรกเลยก็คือ
ปวดคอเลยเยอะ
เราจะตัดเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็เราก็จะทำเป็นกลีบนะคะเป็นกลีบใบตอง
ปีแบ่งกูเถอะเนาะ
นะคะแล้วก็
หลังเดียว
เอามาเย็บต่อๆกันนะคะเย็บต่อๆกันแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้ในขั้นแรก
กูขอแค่สองเท่านั้นน้ำตากูจะไหล
น้ำตาลูกใจอะ
นะคะ
สวยค่ะ สวย
สวยไหมคะเด็กๆค่ะ
สวยค่ะ อุ๊ยสวยเหมือนคนทำเลยค่ะ
เด็กๆมา อ่าเด็กๆมาเข้ากล้องหน่อยค่ะเด็กๆค่ะ
สวยเหมือนคนทำมากเลยค่ะ
ใครอยู่แกงรักไทยอ่ะมาเซ
อ่า อ่าใครอยู่ชุมนุมรักไทย
มึงลองของกูใช่ไหม ไอ้ดิวเกินเนี่ย
เข้ากล้องด้วยนะคะอ่าให้ตัดอ่าเมื่อทำกลีบแล้วให้ตัดไอ้ตรงนี้ออกด้วยนะคะ
ไอ้เดียว มันมีพิรุธอ่ะ
อย่ามาทำสยุสยะแบบนี้
ครูสอนให้ทำกลีบก่อนสิสอน
สยุสยะแบบนี้จะไม่สวย
สอนเขาพับกลีบก่อน
นะอ่า
ไม่
สอนเขาพับกลีบด้วย
อันนี้เป็นการพับกลีบนะคะพับกลีบทำยังไงคะครูการครูการอธิบายวิธีการพับกลีบหน่อย
มันลองของกูใช่ไหมดิว
วิธีการพับกลีบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ค่ะเรานำใบตองมานะคะ
ค่ะ
พับทบแรกก่อนค่ะ
ค่ะ
อ๋อเห็นไหมคะ
สอง
เออเห็นค่ะ
นี่ค่ะ แล้วก็พับทบที่สองไปแบบนี้นะ
สอง
เออ
คะ
ลิฟยาวเวอร์
ค่ะ <laughs> อย่าบุรี แล้วก็ต่อไปพับอีกฝั่งนะคะ พับทบแรกค่ะ
ค่ะ
และอันนี้ทบที่สองนะคะ
ดิวเดินให้หน่อยดิ
แล้วเราก็แม็กมาค่ะ
อ่าแม็กเลยนะคะอ่าครูการแม็กเลยค่ะแม็ก
ไอ้ โต้เดินให้หน่อย สิบล้านไหลอ่ะ
อ่าเมื่อแม็กเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะทีนี้
ไหนกูได้เอาคืนไหม มึงรอก่อนเถอะ
เราก็จะต้องตัด
ต้องตัด
เป็นไกลอยู่ไหน
ตัดส่วนปลายนะคะอ่าตัดส่วนปลายออกเนาะ
สองพัน โอ้ยเฮียไอ้ดิวมาได้กูมากำไรยังไม่ถึงเลย
อ่า ตัดส่วนปลายออก
ได้พันห้า
ถ้าถ้ากลีบมันเท่าเท่ากันมันจะสวยนะคะอ่าก็จะได้ประมาณนี้ พอได้แบบนี้แล้วเราก็
ซูชิ
นะคะก็เอามา
ครูเอาไปให้หน้ากล้องวะให้เขาดูว่าจะใส่ยังไง
อ่าเราก็เอามาประ
ครูการทำเธอแทนกูจะมีกัน
อ่าเราเรามา
ยังไง
เจออะไรบ้างอ่ะ
ประกบ ประกบตรงนี้นะ
ตรงกลางระหว่างใบตองสองอัน
อ่า ค่ะค่ะค่ะ
พิซซ่ามี
ต่อไปก็จะให้
ไม่
อาจจะให้เจบอยนะสอนวิธีการประกบแบบ
กูเลยพิซซ่าอยู่
กลัว
นี้
ก็ได้
อ่า ต่อไปเจบอยจะประกบนะอ่า
นี่เป็นไงมึง
เออ
เจบอย ต่อไปจะให้เจบอยทำจนจนรอบนี้นะฮะอันนี้เป็น
เออ ครูทำบาป
อ่าเป็นเป็นเป็นนักเรียนแกนนำเพื่อที่จะนำไปสอนเพื่อนเพื่อนในชุมนุมต่อไปนะคะเอาต่อไปให้เกเจบอยประกบนะคะอาเจบอยแนะนำตัว
โอ้สิบ สิบเท่านั้น
ไอ้อะไรอ่ะ
ค่ะ
เงินสดไหมครู
ของกู
อ่าอ่าวิธีประกอบแบบนี้นะครับ
วิธีประกอบก็คือนี่คือมันเป็นช่อง
เนี่ยไม่พ้นเลยว่ะ
ใจไหม
อย่างนี้ใช่ไหม
เออ
เราก็ใส่เข้าไประหว่างใบตองสองอัน
ค่ะ
มันเป็นการเดินช้าเกินไปอ่ะ
แล้วก็ให้ สองอัน
เขาเดินผ่านช้ากว่ากู
เอาไปซ้อนกับกลีบ
เอาไปซ้อนกับกลีบที่
เที่ยวนี้
เก่า
เราติดไว้เมื่อตะกี้
เหลือแต่
เออ
แล้วก็ดูให้มันเท่ากันแล้วเราก็จะแม็ก
ไอ้ดิวแม่งพันหายไปเลยวะ
ไหนดูสิ
ไม่เหลือแล้วล่ะ
เอาซ้อนซ้อนประมาณ
มันจากแล้ว
เท่าไหร่วะ
นี้แล้วก็ให้กลีบมันตั้งเอออ่าแล้วก็ค่อยแม็กให้มันสวยงามเนี่ยแม็กให้ให้ตัวแม็กมันอยู่ข้างบนนี้
ต่อไปตามมึงใช่ปะตามใคร
อืมเออ
ถอยไหม
อ่า
อันนี้เท่านี้แหละค่ะครู
เออแค่นี้
พ่อมึงดีมึงแลกธนาคารดิ
เราก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะตอนนี้
ได้หน่อย
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างได้กระทง
ใช่
เต้มีคนเอายัง
นะอ่าต่อไปเจ๊บอยจะเป็นคนทำโตจนเสร็จค่ะ
ยัง
พิซซ่า
ครู
เท่าไหร่
ครูไม่
จะนั่งดูค่ะ
มันเอาไปแล้ว
ครูไม่ลัดขั้นตอนไปบอก
สามพันสอง อุ้ยแม่เย้
หรือว่าหรือว่าหรือว่าจะลัดไปตอนเสร็จเลย
ฮะ ไม่เอาตอนนี้แต่ตามลำดับนี่แหละ
กูเลยตามมึงใช่ไหมโอ๊ยจบไปตาม
เดี๋ยวครูจะทำกลีบไว้ให้
อ่ะ
เอาเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติเลย
สามพันสองกูให้
ยูทูบเบอร์
สองพันหก
ยูทูบเบอร์นี่แหละ
อุ๊ยวันนี้ใส่ชุดไทยนะ
โอ้โหนักเรียนแม็กแบบนี้ไม่สวยนะคะมันจะหลุดนะคะ ให้นักเรียนแม็กขึ้นมาหน่อย
โอ้โหนักเรียน
เสียตังค์สามพัน
โอ้นักเรียน
โอ้นักเรียนแม็กได้
สอง
ร้านจ่ายสามพัน
แบบว่า
อันละอะไรนะ
อละอลายมากนะ
มีคนซื้อยัง
ไม่สาม
ฝีมืออาจจะไม่ประณีตแต่
บ๊อบเขามีคนซื้อยัง
งานแรก
เต็มร้อยอ่ะเต็ม
ดูแล้ว
เต็มร้อยแต่ใจเกินร้อย
เต็มร้อย
เอาผ่อน
นะคะ
สามพันเลยเหรอ
ได้มาสามพันคืนสามพันได้สามพัน
รอรอชมนะว่ากระทงใบตองเราจะออกมาแบบแนวไหน
รูปร่างแบบไหน
ไม่เหลืออะไรไม่เหลืออะไรให้เขาแล้วอ่ะ
รับรองที่นี่ไม่เหมือนกับที่อื่น
รับรอง ไม่เหมือนกับที่อื่น
เพราะเพราะที่อื่นไม่ทำ
ความประณีต หาไม่ค่อยเจอนะคะตอนนี้
อย่างนี้เหรอครู
จะ
ว่ามันดูใหญ่นะ
ห่างไปนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเจจะต้องเจจะต้องเอาเข้าอ่าเอากลีบต่อไปนะ
เราเรารอเรารอเรารอคนมาเอาก่อน
กลีบต่อไปเจต้องเจต้องเอาเข้าแบบโซน
ทำไมต้องเรียกว่าเจ๊อะครู
เออ
อ่าเจบอยไง
สวยมากเลยค่ะสวยเหมือนคนทำเลยค่ะ
นะนี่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 กลีบต่อไปจะต้องเอาเข้ามาให้โซนอย่างนี้นะ บอ
ทำไมต้องเรียก
กูจ้าใครวะซื้อไหมไม่มีหรอซื้ออุ้ยเฮ้ยกูเล็งตั้งนานมึงเลย
ยต้องเอา บอยบอกว่าไม่ต้องเรียกเจให้เรียกบอยเฉยๆใช่ไหม
เรียกเจ๊ก็ได้แล้วแต่
เอออ่ะน่ะ
ทำไมอะไรไม่สั่ง
เอาใส่ไป
อยากได้เพราะ
จะเสร็จแล้วนะนี่
ไม่คน
ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะได้แล้ว
มาครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางแล้ว
กูอยากได้คนที่ลงไม่บ่อย
โอ้ยครูเริ่มสปื้อเจอ
มึงลงทีมึงก็มีคนละ
ขับ
เมื่อกี้ใครนะ
ครูเริ่มสปื้อเจอ
สับเขมรวันนี้สเปอะเจิง
ครูแปลให้ด้วยนะคะ
คือถ้าเล่นเก่ง
มีดิกินารี
กูได้แล้ว
ครูเริ่มสปื้อ
คือดิกิน
กู mission complete แล้วได้เจ็ด
เจิงแล้วค่ะตอนนี้
หก
เดี๋ยวยังไงโม
อ่าเราจะใช้เวลาในช่วงพักเที่ยงนี่แหละค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่ามาเตรียม
ไปเข้าถอยซ่า
นะแล้วเราก็
มึงคิดมันหลายรอบแล้วไอ้เหี้ย
เออ
แล้วเราก็จะ
มึงได้จากกูไปเยอะเกินไปเมื่อกี้ไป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 
อ่าไปทำในคาบชุมนุมนะตอนนี้
ต่อถ้ายังไม่เสร็จ
อ่าตอนนี้ก็จะให้
อันนั้นนั่นนั่นนั่น
อา
ไม่ใช่เลื่อน่ขึ้นอีก
พี่บอยนะเป็นคนแนะนำ
ไม่
แปด
ไม่
น้องๆต่อนะให้พี่บอยสอนน้องๆต่อ
เลื่อนลง
แปด
ไอ้อุ้ย
อันนี้ครูสอนพี่บอยไว้ก่อนนะให้พี่บอยทำ
มาอีกแล้วกูแรงแบงค์พันหายไปแล้ว
ไอ้รูปไอ้อวกาศงูน่ะเสื้อขาวใช่ไหม
แล้วก็ จะให้พี่บอยเอาไปสอนน้องต่อไป
เนี่ย
อะไร
ล่างสุดเลย
นี่เพลงกู
พี่บอยบอกว่า ลำพังตัวกูก็จะแย่อยู่แล้ว
เออ
อย่าพูดคำหยาบครูถ่ายคลิปอยู่
โอ้ไม่พูดคำหยาบโอ้
คนละเพลงนี่
ไปกันหมดแล้ว
ทำง่ายใช้เวลาแป๊บ
ลำลำพังตัว
ลิซ่า
เดียว
เจ๊ก็จะแย่อยู่แล้วเจ๊ต้องไปสอน
มาเงินกูไปหมดแล้ว
ใช
น้องเนี่ยเจ๊จะ
่
จริงสองพันจ่ายมา
ทำได้หรือเปล่า
เจ็บโอ้
จะทำได้ไหม
รอรอชมช่วงต่อไปว่า
อ๋อ
อ่าอันนี้สอนอ่าสอนเจ๊ไปก่อนแล้วถ้าช่วงบ่ายเจ๊ก็จะเป็นคนที่
เจ็บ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  เจ็บลงโดนัทพอดีเลย
ไอ้โมแบงค์พันหนึ่งรอบเลย
จะต้องสอนน้องต่อนะคะ
เจ็บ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 กูไม่เหลืออะไรแล้วเหลือแค่นี้แหละ
ช่วงบ่ายเจ๊หายไปกับยุง
เจ๊กำลังไปพ่นยุงอยู่
ช่วงบ่ายจะมีการอ่าพ่นยุงอยู่นะ
ได้รับตังค์สองพัน
เราก็เลยระวังเตรียมแผนไว้ก่อน
เออเราต้องเตรียมแผนไว้ก่อนว่าถ้ายุงถ้าเจอพ่นมาเราต้องหนี
เล่นเช้า
เราต้องยกเลิกอันนี้ไว้ก่อน
เราคง
บ่ายหนึ่งแล้ว
เราคงจะนั่งประดิษฐ์ถาดใบตองไม่ได้ค่ะถ้าเจอพ่นยุงมาเราก็ต้องหลบไปก่อน
ฉีด ทางโรงเรียนเลยบอกครู
ใช่ค่ะทำลง
อย่าไปสนอย่าไปซีเรียส
หนึ่งสองสาม
อ้าวเจ๊หลุย
อย่าไปซีเรียส
สี่ห้าหก
เจ๊หลุยทำไมทำหน้าโบด
เอ้ยมีคนเดินเป็นแม่น
เจ๊หลุยถือถือถือเขาต่อหายใจเฮ้อ
เจ๊หลุยทำไมทำแบบนี้ล่ะเจ๊หลุย
ความมีมาเจ็ด
สามใช่ไหม
ความมีมาไหม
เอาครูการไปตัดไอ้ใบตองแบบนี้มาอีก
จนเต็มแล้วค่ะ
ลุยลุยลุยมีมีไม้ถูพื้นอยู่
เราทำต้องเราต้องทำสองชั้นนะครูการต้องต้องให้ขนาดใบตองเท่ากัน
ครูการคือครูผู้ช่วยของเรา
อ่า
ใฝ่ฝันได้ว่าอยากกินหมูทอดกระเทียมพริกสด
แต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้
กลัวไหมโรงเรียน
กลัวไหม้โรงเรียนจะได้เรียกรถดับเพลิงนะคะ ก็ตอนนี้ก็เอาเป็นหมูอื่นก่อนละกัน
อันไหนแบบแบบเก่า
หมูบอยกระเทียมพริกสด
ความกว้างประมาณ
ครูแสดงนี่ไง
เล่นหนึ่งครั้ง
อ่าตอนนี้อ่าพี่บอยก็ทำสำเร็จแล้วหนึ่งขั้นตอนนะขั้นตอนต่อไปนะ
เจ็ดบวกสิบเอ็ด
เอา
พี่บอยจะต้องเอากลีบที่ทำได้แล้วนะมาซ้อนข้างบนนะคะ
แปดยี่สิบแปด
มีลองนี่
อ่าซ้อนแบบ
สับวางมาครู
สับวางกับนี่
ทำสองชั้น
ใช่ทำสองชั้นนะคะ ง่ายๆค่ะถาดถาดแบบง่ายๆเออเราทำแบบง่ายๆ
เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดสิบแล้ว
เอาไปใกล้ๆกล้อง
นี่คือผลงานของเราภายในเวลา
แซนด์วิชเน่าอ่ะ
ยี่สิบนาทีได้
เรา
ก็จะได้กับ
ใช่ ก็จะได้แบบนี้
ถาดใบตองแสนสวย
มึงแซนด์วิชแมงกู
ผ่านมาครึ่งทางแล้ว
มึงไอศครีมอ่ะ
ไม่มีอะไรที่เจ๊บอยทำไม่ได้เบอร์หนึ่งพึ่งยาก
แซนด์วิชแมง
หาตัวลำบากแต่อยากเป็น
เงินไม่มากแต่อยากเป็น
มึงแซนด์วิช
โปรไฟล์ปานเจ้าหญิงตัวจริง
สารคนเป็น
สุสานคน
สิบสาม
หอมเหม็น
อึ้งคน
ยี่สิบสาม
อึ้งทั้งศัตรูเลยอ่ะ
เอออึ้งทางสตูสะเทือนวงการบันเทิง
ไปตกไก่ทอด
ใช
นะ
่
เจอแคปชั่นนี้สะเทือนวงการบันเทิงนะคะ
ไก่ทอดเหรอ
ดาราหน้าใหม่
หยุดเล่นหนึ่งครั้ง
ฟังกันแล้ว
คุณเล่นสายทอด
<laughs>
หลากหลายไง
เออ หลากหลายวัฒนธรรม
อุ้ย
ทั้งนั้นเขาจะไปฝรั่ง
ง่ายๆนะคะ
มึงมึงวันนี้เขามาแต่เราตัวเราแน่เลยอ่ะ
อ่าพี่บอยโชว์ ความก้าวหน้าก่อน
อุ้ย
อ่าได้อันนี้เราเริ่มแถวที่สองแล้วนะคะแถวที่สองแล้ว
ยี่สิบเจ็ด
อะไรสามบอก
อืม
สามสอง
ที่สองกำลังมา
บอก
หญิงไทยใจงาม
ความความงามความสวยงามมันจะเกิดจากตัวกลีบนี่แหละค่ะ
ดอกบัวตอง
ถ้าถ้าถ้าเราทำกลีบไม่สวยมันก็จะไม่สวยนะ
ดูครูการคำว่าครูไม่ไม่ไม่สวย
ถ้าเราทำ เออ
ไปไหนก็ได้
ถ้าอันนี้ใครใครร้อนตัวก็รับไปนะ
แล้ว
อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจว่า
ถ้าได้
ไม่ได้สาบใครทั้งสิ้น
ใคร ไม่ได้อ่ะไม่ได้นะแต่ว่าใครร้อน
ใช่
เอาครู
ตัวก็รับไปนะอันนี้ก็ช่วยไม่ได้
โอเค
ลอยลอย
นะ ลอยลอย
ด่าก็บอกไม่ต้องบอกว่าลอยลอย
อันนี้ก็ลอยลอยนะอันนี้ลอยลอยนะ เป็นการพูดแบบลอยๆใครจะรับก็รับนะใครไม่รับก็ไม่เป็นไรนะ
เนาะ คนคนคนพูดนี่ก็ระวังเหมือนกันนะ
เออนะ
ระวังเดี๋ยวรองเท้าเขาจะลอยมาเหมือนกัน
อักษรสูงเจ๊บอยจะลอยนะ
ไอโด
ปากแตกเลยนะ
เขียนโลกฟองแล้ว
อักษรสูงจะลอยนะ เจ๊บอยเราจะต้องมาพร้อมอักษรสูง
อุ้ยตะคิวแต่ส้นตีน
วันไหนไม่ได้ใส่ก็จะนอนไม่หลับกระจายกระจับ
กระสายกระสับ
ดิฉันมีไป
ต้องได้ใส่
อาหารไม่ย่อยลิ้นกร่อย
พันแล้ว
อืม
ได้ไหม
เสียตังค์พันหนึ่งมันไปแล้วมันไม่มีหรอก
เยี่ยมนะคะ
อืม
ได้ละหนึ่งสองห้า
กี่กี่หน้าโต๊ะ
เป็นการทำแบบว่าสอน
สองพันห้า
ห้องตาย
ภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยเรานะสิ่ง
คลิปต่อไปเราก็จะโจรมามดกัน
อันนี้ เออนะ
นำทีมโดยครูการ
เป็น เป็นการอะไร
รอบรอบเดียว
ใครจะไปหอคำ
ออกข่าวข่าวนอกลู่
ใครจะไปหอคำใครจะไปหอคำ
รู้แล้วตังค์นี้ไปเลย
เรียบร้อย
ไปแววมาเปิ้ลเลยป่วยเลย
ได้ จ้ะ
คนอื่นเขาแต่งตัวสวยสวยเราไม่แต่งตัวเหมือนยายคินหมาก
ไม่ไปอันนี้
อ๋อ อย่าแซวอาจารย์ครู
เออเอาไปเลยมึงกูเอาหลังเดียวพอแล้วอ่ะเอาขอซื้อ เท่าไหร่ละ
หมดเวลาแล้วบอกจ้ะ
โต้สามพันห้า
เป็นร่างมาก
จากบางกุ้ง
อ่า
ต่อไปวิชาอะไรครูชีวะของครูพัสกร
งานเราใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ
ห้าร้อย
ใกล้เสร็จแล้วค่ะทุกคน
ตอนนี้
พิมพ์ซ้ำ
นี่ผ่านมาครึ่งทางแล้ว
ถึงไหนแล้วคะให้เห็น
พวกไงก็ไม่ได้เหมือนเดิม
ครึ่งทางแล้ว
ความสำเร็จของเรา
หมดอายุแล้ว
ดูจะครึ่งทางแล้วสวยมาก
อ่าสวยมาก
สวยเหมือนหน้าตาคนยิ้มนั่นแหละ
ใช่จ้ะ
ห้าหกอุ้ยน้ำแข็งใส
ครูครูการถือกับอิจฉา
กันพร้อมมากเลย
อุ้ยได้ไก่ทอดเลยจ้า
เราก็แบบว่า
อย่าโชว์เบื้องหลังอย่าครูอย่า
เราเราก็ทำแบบตามมีตามเกิดนะคะก็
หมดเวลาเรียนเรียบร้อยแล้วบาย
อย่า
เออสภาพ
ผมมามาคนเดียวอ่ะ
อ่า
กูกำลังได้
ตามสภาพเลยค่ะ
น้ำแข็งใส
คนอื่นมาก็ไม่จะไม่ว่าอะไรเลยเนาะ
จาก ที่สอง
หัวหน้าชุมนุม
ตามสภาพแล้ว
เดี๋ยวกูแยกแบงค์ก่อน
หวานหัวหน้าชุมนุม
ครูการตัดไปตัดมากลีบเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นยังไงเนี่ยฮะ
แบงค์ก็แยกแบงค์นะ
อะไรจะบอก
ความกว้างของกลีบเนี่ยใหญ่ขึ้นมาเกินนะคะตอนนี้ดูความกว้างของกลีบ
ห้าร้อย
เอาใหม่นะคะ
เอาใหม่นะคะ
อืมเอาใหม่นะคะอืม
ครูแม็กหมด เดี๋ยวเราก็จะสอนวิธีการใส่แม็กกันนะ
ห้าใบ
เพื่อใครจะใส่ไม่เป็น
อ่าใส่แม็กใส่แม็ก
แปดเก้า
นี่ค่ะอ่านี่ให้กว้างๆนะ
นะคะ
แล้วก็เอาสปริงเนี่ยใส่ลงไป
เป็นการทำกระทงใบตองที่สนุกมากค่ะตอนเนี้ยนะ
แบงค์ห้าร้อยสิบห้าใบ อ่ะ
นี่ค่ะเสร็จแล้ว
ใครอยากทำอะไรก็ทำเลยนะคะไม่ได้มีสคริปต์ไม่สคริปต์อะไรนะ
ห้าใบ
โดนเอาสดเลยจบ
อ่าไม่ได้มีสคริปต์อะไรนะวันนี้เอาแบบสดๆเลยนะคะ
เราอยู่กันแบบที่เราอยู่
ใช่
ใช่ เราไม่ได้อยู่แบบที่ชาวบ้านอยู่
อืมเรา เราไม่มีเฟกค่ะไม่มีเฟกค่ะเราเอาความจริงเลย
บุ้ยมาแล้ว
เราไม่ได้เสียแซงเนาะ
จ้า
ครูทำไมครูพับอะไรเล็กแค่
อ๋อ
ไม่รู้เลยครูการตัดกลีบมาไม่เท่ากัน
ดูอันนี้เล็กอันนี้ใหญ่โอ้นี่ใหญ่นี่เล็ก
ไม่
ต้องกลีบให้เท่ากันนะต้องขนาดใบตองถ้าไม่เท่ามันจะกลีบมันไม่ได้
เหนื่อยวะ สวยต้องหมานละไม่ได้เล่นนานไม่หมาน
อืม
ไม่ได้หรอกขี้เกียจ
อันนี้เราก็จะพบเจออุปสรรคและปัญหาตรงว่าถ้าจะ
ไหนอ่ะ
กลีบมันไม่เท่ากันเพราะว่าขนาดใบตองมันต่างกัน
มา
มันก็จะทำให้
เยี่ยมนึงค่ะ
อ่าไม่ค่อยงามสวยงามถ้าเราอยากสวยงามเราก็
ลุกลุกลุก เออ stand up ยังมัวแต่อู้
ต้อง ทำกลีบใบตองให้
เนาะ
แถวนี้
สวยงาม
หัวเรื่อง
สมมติถ้าเราไม่ คนคนทำก็
ชีว่าอีกแล้วอ่ะเหนื่อยมากเลยนะ
อืม
เหมือนกับการแต่งหน้าแหละค่ะ
กูเรียนชีวะสบาย
ค่ะ
ถ้าถ้าพับไม่สวยหน้าก็ไม่สวยเหมือนกัน
ค่ะ
คณิตศาสตร์แบบนี้สนุก
โปรไฟล์ปานเจ้าหญิงตัวจริงสุสานคนเป็น
บายคนข้างห้อง
ลอยลอย
โอ้ยพวกเกย์ทั้งหลายมึงมองอะไรตรงนี้ ลอยเหมือนหน้าเลยอ่ะ
อ่าลอยลอยค่ะลอยลอย
บายคนข้างห้อง
เลยอ่ะ บายเด็กหลังห้อง
อุ้ยลูกดี
แน่
ไม่ได้อุ้ย
ห้ามห้ามอ้างอิงบุคคลที่สามผิดมาตราสามร้อยยี่สิบหก
เจอลวกมดนะคะ
เออ ภาษา ภาษาเขมรเริ่มมาแล้วเริ่มเริ่มหลุด
จะเจอการลวกมดนะคะ
คำพูดราชนีนั่นนี่อย่าอ้างอิงบุคคลที่สาม
โอ้ยทำมาโอ้
ห้ามพาดพิงห้ามพาดพิงบุคคลที่สาม
เออ
แม่งดีเลย
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะลวกเมือดนะคะ
เรา เราจะเจอการลวกมดนะคะเก็บขยะให้ครูด้วยนะคะนักเรียนเด็กๆทั้งหลาย
หรือปากกาหรือปากกาปากกา หรือปากกาหรือปากกาปากกา
แล้วผมเก็บไอ้ไอ้หลุยให้หลุยเป็นขยะ
เดี๋ยวผมเก็บไปทุ่งให้ก็ได้ครับ
เออเก็บขยะให้ด้วยค่ะ
อย่าลืมเก็บขยะนะคะงูนเก็บขยะ
อุ้ยอยู่เฉยๆก็โดน
เออเสร็จยังคะ
องุ่นเสียใจแล้วนะ
อีกคลิปเดียวครู
โอ้อีกเล็บเดียวโอ้
เยี่ยม
เสร็จเสร็จทันบ่ายโมงพอดีเอา
เห็นไหมใช้เวลาแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียวนะ
สิบสามนานนานทีเองอ่ะครู
โชว์อีกรอบหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยว ตอนนี้ถาดใบตองเราก็ยังไม่สำเร็จเหลือขั้นตอนสุดท้ายแต่อันนี้โชว์กระทง
อันนี้สองทบแล้ว
โชว์สองทบแล้วเสร็จแล้วขั้นตอนที่สุดท้ายเราก็
เอามาปิด
เอาตัวนี้ค่ะตัวที่เราตัดไว้แต่แรกนะเราก็มาปิด อ่าเราก็มาปิดไม่เป็นไรค่ะ
ไรสวย
บีบอย
เรา
เสือก
อืม
โอ้ยพูดคำหยาบออกกล้องไม่ได้ออก
ค่ะออกกระลองไม่ได้
ออกสื่อไม่ได้
อ่าก็แม็กไปค่ะเจเอาตรงนี้ก่อนตรงที่มันค่ะตามมุม อืม วางซิว่ามันเท่ากันไหม
เดี๋ยวครูมันสดไม่ได้ไง
เออดูดูให้มันสวยงามนะ เออ
อู้เหลือใบตองตั้งเยอะ
ละ เออเดี๋ยวทำต้นคาบชุมนุมอันนี้เราเราเรา
ใกล้อีกหลายอันเลย
ซ้อมซ้อม
โสมก่อน
เดี๋ยวทำความจริงเราทำไม่ได้
อ่าเดี๋ยวจะให้
เราทำป้ายเลยทำป้ายลงเพจครัวชนี
เจ เราให้เจ
ไม่ครูอันนี้ไง
ห้องเรียนครัวชนีไง
ครูแล้วครูแล้วก็ปักเป็นอะไรชมรมรักไทยอ่ะ
เออได้
เออเนาะ สวยดีนะ
เราก็จะทำอ่า
นี่ทำทำป้ายประชาสัมพันธ์ไงถ้าเราเสร็จแล้วเราถ่าย
เออ
อ่า
รูป
เราก็จะ ได้กระทงใบตองที่แสนสวย
นุ้ยเลยเลียโอ้
รถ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 
ตบปากสิบที
ภาษาไทยวันนี้
ห้ามแปล
ละเลียแปลว่าลวก
เอาโชว์นะต่อไปโชว์ค่ะ เราทำสำเร็จแล้วนะคะตอนนี้ถาดใบตองเราเสร็จแล้ว
แป๊บหนึ่งนะ มันจะดูบุบๆเนาะ อืม อืม
อ่าโอเคเอาโชว์ค่ะนี่คือถาดใบตองแสนงามนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะถาดใบตอง
นี่แค่ ในเวลาสิบห้านาทีก็เสร็จแล้วนะ
ค่ะเราก็ประโยชน์ที่ได้จากถาดใบตองทำอะไรได้บ้างคะ
ก็คือใส่ขนมขนมใส่กับคงกับข้าวใส่แก้วเป็นถาดรองแก้วกาแฟตื่นเช้าๆชงกาแฟแล้วก็เอามาวางใส่ก็ได้
อ่าทีนี้ในสัปดาห์ต่อไปนะเราก็จะทำอ่า ร้อยมาลัยเนาะ
ใช่เพราะว่าจะเข้าสู่เดือนวันแม่แล
เออ เออวัน้แม่นะเราก็จะมาเรียนการร้อยมาลัยเพื่อจะมอบเป็นของขวัญให้แม่
ว
ในคราวต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าขอจบเพียงเท่านี้นะคะครูการครูการครูการ
รัติการค่ะจันกระจ่าง
ครูการมาอ่าลาอ่า เพื่อนเพื่อน
เอฟซี
เอฟ ซี ของเรา
จันกระจ่างสดใสค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย